อาจารย์ก็ได้สั่งการบ้านมาให้พวกหนูเนี่ยลองคิดดูว่าได้ใช้ ได้รู้ที่คุณพ่อสอนไปนะคะแล้วก็ได้เห็นกังหันลมที่ชาวบ้านนำมาตกแต่งค่ะก็เลยมีความคิดที่ว่าถ้าเราสามารถนำเอาพลังงานลมตัวเนี้ยมาใช้ในการเติมออกซิเจนตู้ปลาได้ก็คงจะดีอะค่ะ
ค่ะขั้นตอนการทำนะคะตอนแรกค่ะก็ได้ศึกษาเรื่องใบพัดค่ะแล้วก็พบว่ามีอยู่2ชนิดนะคะที่เหมาะกับความเร็วลมในประเทศไทยนะคะชนิดแรกเนี่ยจะมีจำนวนใบพัดน้อยค่ะแต่ว่ามันเหมาะกับการผลิตกระแสไฟฟ้ามากกว่าค่ะก็เลยใช้จำนวนใบพัดที่8-10 ใบขึ้นไปค่ะ ค่ะแล้วก็ ตัวเปิด ค่ะและตัวหางเสือนะคะก็ทำมาจากไม้อัดค่ะแล้วก็ตัวลุมนะคะก็ดัดแปลงมาจากเพลาของรถจักรยานค่ะตัวนี้ค่ะ แต่ว่าลูกฟูกเนี่ยนะคะเวลากดอะค่ะมันจะปิ้นไปปิ้นมาค่ะทำให้ลมไม่สม่ำเสมอก็เลยเลือกใช้ชนิดนี้ค่ะเป็นชนิดที่เป็นกระบอกฉีดยาที่เป็นแก้วค่ะเพราะไม่มีความฝืดค่ะแล้วก็มันสามารถแตกได้ค่ะหนูก็เลยนำมาหล่อเรซินเพื่อเพิ่มความแข็งแรงค่ะแล้วก็ตัวลูกเบี้ยวนะคะทำมาจากโลหะทรงกลมค่ะต่อกับแผ่นอลูมิเนียมนะคะเพื่อใช้ในการสูบคันชักขึ้นลงค่ะแล้วก็ตัวนี้ค่ะตัวลิ้นของเรานะคะทำมาดัดแปลงมาจากปั๊มลมของปั๊มลมตู้ปลาที่ชำรุดแล้วค่ะส่วนตัวนี้นะคะคือวาล์วกันระเบิดค่ะก็คือเราได้ดัดแปลงมาจากปั๊มลมที่มันลิ้นออกนะคะปิดด้วยแผ่นยางที่นิ่มค่ะต่อกับตัวของบานพับนะคะและด้านหลังนี่นะคะก็มีสปริงค่ะเกี่ยวกับตัวน้องเอาไว้นะคะเพื่อปรับความปริมาณลมนะคะว่าต้องการมากหรือน้อยขนาดไหน แล้วก็ตัวนี้นะคะคือสวิตช์สองทางค่ะ นะคะก็ทำมาจากปั๊มลมที่นำลิ้นออกเหมือนกันค่ะข้างบนเนี่ยเป็นลูกฟูกค่ะแล้วก็มีสปริงนะคะเป็นตัวคอยดันกลับส่วนตัวนี้นะคะทำมาจากไส้ในของกระบอกฉีดยาที่เป็นพลาสติกค่ะและตัวนี้คือไมโครสวิตช์ค่ะส่วนตัวถังลมของเรานะคะข้างในเนี่ยจะมีท่อ PVC ที่เจาะรูเอาไว้ค่ะแล้วก็ครอบเอาไว้ด้วยลูกโป่งค่ะ
มันทำงานยังไงนะเนี่ย
ค่ะ พอกังหันลมเนี่ยหมุนใช่ไหมคะพอจักรยานเนี่ยก็จะหมุนลูกเบี้ยก็จะชักลูกสูบขึ้นมาถูกเปิดลงมาและดันอากาศลงมาลิ้นตรงนี้ก็จะปิดและลิ้นตรงนี้ก็จะเปิดค่ะอากาศมันก็จะไหลไปตามท่อซึ่งแบ่งตรงกลางค่ะที่มีลูกโป่งหัวฟูเนี่ย ดันอากาศไปที่หัวฟูค่ะได้อย่างสม่ำเสมอค่ะส่วนอีกทางนี้นะคะเรา คือวาล์วกันระเบิดค่ะตัวนี้ค่ะจะเป็น
กันระเบิดเลยเหรอ
ค่ะพอดีว่า เมื่อครั้งที่แล้วที่แข่งค่ะ
คณะกรรมการครั้งที่แล้วได้ ถามไว้ว่าแบบถ้าสมมติว่า